สวัสดีวันฝนตกนะคะ วันนี้กรี๊ดค่ะ กรี๊ดดังๆ กรี๊ดดังๆค่ะ ต้นเจอต้นชะพู ต้นชะพู เห็นคนไทยทำขายต้นละพันห้านะ อันนี้แค่ สองร้อยแปดสิบ โอ้ยกรี๊ดค่ะ แต่มันก็ ดูไม่ค่อยงาม แต่ก็โอเคค่ะ มีสองต้น นี่ ดมดูแล้ว กลิ่นใช่นะคะ นี่ สองร้อย แปดสิบ แล้วก็กะเพรา กะเพราก็สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบ เหมือนกัน กะเพราต้นยอดอวบมาก เดี๋ยวต้องซื้อกะเพราไปด้วย กะเพรา ใหญ่มาก อ้าว ใบใหญ่มาก ก็จะเพาะนะคะ คือซิบ่ได้กิน อันนี้มีต้นอันนี้ด้วย แต่ปลูกไม่เคยจะรอด ผักชี นี่ ผักชี สามร้อยแปด เยน โอ้ย มันดี มันดีต่อใจ แมงกินนะคะ แมงชอบมาก ผักแพรว ผักแพรวที่บ้านเต็มเลย มันจะจะโละ นี่ผักเสียมีหอม มีหอมก็ตกต้นละ เท่าไหร่ เก้าสิบ นะคะ สามร้อยเยน ต้นไหนดี หอมอ่ะ โอ้ย กะเพราค่ะ อืม หอมค่ะ หอม เดี๋ยว เลือกก่อน เลือกกะเพราแป๊บนึง เลือกกะเพราก่อน น่าจะเอาต้นนี้นะ ต้นนี้มีกี่ กระถางมีกี่ต้น กระถางนี้มีสองต้น แต่ยอดแบบ ยอดอวบมาก สองต้น เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วย สองต้น นี่แลดูหลายต้นนะ แต่มัน สิกระแดงเหอะ กระถางนี้ สี่ต้น ห้าต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เยอะไปไหน กินไม่หมดนะคะ เอาไปปลูกก็กินไม่หมด เอาสองต้นใหญ่ๆไปก็พอแล้ว อืม ร้านต้นไม้ที่มาประจำ ร้านต้นไม้ร้านดอกไม้ มาซื้อมะเขือเทศกับพริกนะคะ พริกเหมือนจะไม่มี โอ้ยกรี๊ดค่ะ <laughs> กรี๊ด โอเค นี้จะเป็นเขาบอกว่าข่านะคะ มันไม่ใช่ข่า มันเป็นขิง เนี่ยซื้อไปแล้วนะ ซื้อมาตั้งว่าบอกแพงพันหาค่าส่งอีกตั้งว่าบักหลาย มันเป็นขิง มันไม่ใช่ข่า คนญี่ปุ่นเขา เขาสิเขาแอบเข้าใจผิดนิดนึง นี่ผักไผ่ ฝนเซาตกแล้วนะคะ ฝนปล่อยๆ สามร้อยแปดเยนเดี๋ยวซื้อไปฝากพี่คนไทยนะคะ เดี๋ยวส่งไป เดี๋ยวเลือกเอากระถางนี้ต้นมันจะดูแข็งแรงแข็งแรง อีกกระถางหนึ่งยอดอ่อนนะ ตรงนู้นยอดอ่อน แต่กลัวส่งไปแล้วมันจะตายนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อน เดี๋ยวเอากระถาง เดี๋ยวเอากระถางนี้ ผักไทยในญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็เพาะขายแล้วนะคะ เพราะคนไทยก็ซื้อเยอะ โอเค ได้แล้ว ร้านดอกไม้ งามเนาะ โอเค บ๊ายบาย หาซื้อพริกไม่มี บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ